เผยสเปคกล้อง SAMSUNG Galaxy A72 5G ที่มีความละเอียดสูงสุด 64 ล้านพิกเซลจากสื่อเนเธอร์แลนด์ เผยสเปคกล้อง SAMSUNG Galaxy A72 5G ที่มีความละเอียดสูงสุด 64 ล้านพิกเซลจากสื่อเนเธอร์แลนด์ ก่อนหน้านี้ได้มีภาพ render ที่เผยให้เห็นว่าสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่ของทาง Samsung อย่าง SAMSUNG Galaxy A72 5G จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว ล่าสุดทาง Galaxy Club ที่เป็นบล็อกประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็ได้มีการเผยสเปคกล้องของสมาร์ทโฟนรุ่น SAMSUNG Galaxy A72 5G ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยรายงานระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่น SAMSUNG Galaxy A72 5G จะให้กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล กล้อง macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลครับ โดย SAMSUNG Galaxy A72 ที่เป็นเวอร์ชัน 4G จะใช้รหัสโมเดลว่า SM-A725F ส่วนเวอร์ชัน 5G ใช้รหัสโมเดลว่า SM-A726B โดยแหล่งข่าวเชื่อว่าสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้จะวางจำหน่ายที่ยุโรปอย่างแน่นอน โดยในรุ่น 4G มีราคาอยู่ที่ 450 ถึง 500 ยูโร หรือประมาณ 16,500 ถึง 18,000 บาทครับ และรุ่น 5G มีราคาอยู่ที่ 550 ถึง 600 ยูโร หรือประมาณ 20,000 ถึง 21,000 บาทครับ ซึ่งสเปคเบื้องต้นของ A72 5G มีขนาดตัวเครื่องหนาเพียง 8.1 มิลลิเมตร หน้าจอขนาด 6.7 นิ้ว มีสแกนนิ้วมือบนหน้าจอ และยังมีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าข้อมูลที่เผยมานี้จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ